ซีเกมส์ 2025 เตรียมปรับระบบการแข่งขันฟุตบอลใหม่ค่ะ เพื่อไม่ให้นักกีฬาเนี่ยมีความเหนื่อยล้าจนเกินไป และมันปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 นี้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ ก็คือในช่วงปลายปีนี้นั่นเองค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยการแข่งขันฟุตบอลชายแล้วก็ฟุตบอลหญิงเนี่ยจะมีการแข่งขันแบบ 2 กลุ่ม แต่ว่ายกเว้นการแข่งขันของฟุตบอลหญิงค่ะที่ต้องมาดูกันอีกทีว่าทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยมีกี่ทีม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มี 5 ทีม ก็จะใช้วิธีการแข่งขันแบบพบกันหมดก็ไม่มีแบ่งกลุ่มค่ะ แต่ว่าในการแข่งขันของฟุตบอลชายเนี่ยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 11 ชาติค่ะ ก็ทำให้ต้องมีการแบ่งเป็นกลุ่ม 2 กลุ่ม ก็จะทำให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยมี 5 ทีม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมี 6 ทีมด้วยกัน แต่ในช่วงเวลาการแข่งขันก็จะมีการแข่งขันแค่ 10 กว่าวันเลยทำให้ต้องมีการแข่งขันแบบวันเว้นวัน ซึ่งการแข่งขันแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้นักกีฬาเนี่ยมีอาการเหนื่อยล้า แล้วก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ด้วย แต่ล่าสุดค่ะซีเกมครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีข่าวออกมาว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยในฐานะของฝ่ายเทคนิคการจัดการแข่งขัน ก็ได้มีการเสนอรูปแบบการแข่งขันแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน ซึ่งก็ได้มีการอ้างอิงจากการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนในระดับเยาวชนมาใช้เป็นครั้งแรก คือการแข่งขันฟุตบอลชายก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 11 ชาติค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยก็จะมี3ชาติ ส่วนอีก 2 กลุ่มเนี่ยก็จะมีอีก 4 ชาติด้วยกันค่ะ ก็จะแข่งขันกันแบบพบกันหมด ซึ่งก็จะเอารองแชมป์กลุ่มนะคะ แล้วก็แชมป์กลุ่มเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ ส่วนการแข่งขันของฟุตบอลหญิงอันนี้เนี่ยคาดว่าจะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 9 ทีม ก็จะใช้วิธีการแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มละ 3 ทีม 3 กลุ่ม แต่ว่าถ้าจำนวนทีมชาติที่เข้าการแข่งขันไม่ถึงก็จะต้องมาดูจำนวนทีมชาติกันอีกทีค่ะ ส่วนการแข่งขันระบบใหม่รอบแรกเนี่ยจะเหลือการแข่งขันทีมละ 2-3 เกมเท่านั้น แต่ว่าถ้ารวมในรอบรองกับรอบชิงก็จะกลายเป็น 4-5 เกมค่ะ ก็จะทำให้นักกีฬาไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ แล้วก็ยังรักษาสภาพร่างกายของนักเตะด้วย และสำหรับการเปลี่ยนมาเป็นระบบ 3 กลุ่มแบบนี้ค่ะ ในส่วนของฟุตบอลชายเนี่ยจะทำการแข่งขันด้วยกัน 3 จังหวัดในรอบแรกค่ะ ได้แก่กรุงเทพ เชียงใหม่แล้วก็สงขลาค่ะ จากนั้นในรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะแข่งขันในกรุงเทพมหานครทั้งหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ระบบการแข่งขันระบบใหม่เนี่ยก็ยังคงต้องรอการอนุมัติจากทาง AFC อยู่ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็คาดว่าน่าจะสามารถทำตามระบบใหม่นี้ได้